จากเด็กขาลีบกินของเหลือกลายเป็นเจ้าของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ประกันภัยรายใหญ่ คุณศรีกรุงทำได้อย่างไร คุณศรีกรุงอรุณสวัสดีเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ย่านเยาวราช ครอบครัวค่อนข้างยากจนพอเริ่มโตวัยสองขวบขาและมือเริ่มลีบ ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก กินข้าวก็ต้องกินของเหลือจากข้างบ้าน กว่าจะเข้าโรงเรียนป หนึ่ง ก็สิบขวบไปแล้ว ซึ่งก็เดินเท้าเปล่าไปโรงเรียน รองเท้านักเรียนคู่แรกได้มาตอนป หก หลังจากป หก ป เจ็ด ก็เริ่มทำอาชีพชุบทอง แต่โชคชะตาก็กลั่นแกล้ง จู่ๆไฟก็ไหม้บ้าน ทำลายอุปกรณ์อาชีพหมด แต่ชีวิตมันท้อไม่ได้ หันมาทำตะกร้อก๋วยเตี๋ยว ขายได้วันละสิบบาท ซึ่งคติประจำใจของคุณศรีกรุงคือ คนขาดีเขามีโอกาสมากกว่า เขาทำวันละแปดชั่วโมง เราต้องทำวันละสิบหกชั่วโมง พอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นก็ขายหนังสือพิมพ์ และส่งตามบ้าน จากนั้นก็รวมตัวเพื่อนๆ ไปเก็งราคาตั๋วหนังมาขาย ต้นทุน ยี่สิบ ขาย สามสิบ สี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทางตำรวจก็มองว่านี่มันกลุ่มนักเลง จึงเลิกอาชีพนี้และไปเรียนรู้การทำกุญแจ และเปิดแผงแถวสวนมะลิ แต่แล้ววันหนึ่งมีผู้ชายไปเที่ยวอาบอบนวด ตอนดึกๆ พอขากลับกุญแจรถหาย เรียกคุณศรีกรุงไปปลดล็อกกุญแจ และได้เงินมา สองร้อย บาท และทำให้เห็นช่องโอกาส อาชีพของคนเที่ยวดึกๆ บางทีอาจจะลืมกุญแจไว้ในรถบ้าง หายบ้าง จึงไปดีลกับพนักงานภัตตาคาร อาบอบนวด หรือม่านรูด ทำเวลาปกติ สองร้อย หลังเที่ยงคืน สี่ร้อย แล้วแบ่งค่าคอมให้พนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจตอนดึกเริ่มโตมากขึ้น และมาวันหนึ่ง คนขับรถผู้บริหารเชล ลืมกุญแจไว้ในรถ ซึ่งรถคันนี้มันปลดยาก ช่างมา สี่ถึงห้า คนก็ยังปลดไม่ได้ และคุณศรีกรุงก็เป็นคนเข้าไปสะเดาะกุญแจได้ ทำให้ผู้บริหารเชลที่มาจากต่างประเทศ เกิดความประทับใจ อยากให้ไปทำงานด้วย แต่คุณศรีกรุงจบแค่ป หก ไม่สามารถเป็นพนักงานเชลได้ จึงสนับสนุนให้คุณศรีกรุงมาติดตั้งแก๊สเชลแทน และทำให้สถานะคุณศรีกรุงเริ่มอู้ฟู่มากขึ้น มีเพื่อนๆรัก และมีเพื่อนคนหนึ่งมาหา ว่าวันนี้ไม่ได้มาขายประกัน มาชวนทำประกัน คุณศรีกรุงก็รับปากไปส่งๆ แต่แล้วมีวันหนึ่งขณะที่คุณศรีกรุงกำลังขับรถ มียายเดินข้ามถนน เดินไปแล้วขึ้นฟุตบาทไปแล้ว คุณศรีกรุงก็ออกรถ แต่คุณยายกลับหงายท้องมา ฟาดกระโปรงรถ คุณศรีกรุงด้วยความเป็นห่วง พาไปโรงพยาบาล จ่ายค่ารักษาพยาบาลไปพันกว่าบาท พอจะไปเบิกกับประกัน ประกันไม่จ่าย เพราะบอกว่าเคสนี้คุณยายไม่ได้เป็นอะไร คุณศรีกรุงพามาเอง นั่นจึงทำให้คุณศรีกรุงเริ่มศึกษากรมธรรม์ประกันภัย จากนั้นไปไหนมองเห็นทะเบียนรถ เห็นคนนั่งอยู่ในรถ ก็จะเดินไปเคาะกระจก แนะนำตัว บอกว่าประกันรถพี่จะหมดแล้วนะ ซื้อประกันรถไหม เจ้าของรถก็สงสัยว่ารู้ได้อย่างไรว่าประกันรถจะหมด คุณศรีกรุงก็เลยตอบว่าทะเบียนรถพี่มันฟ้อง สมัยนั้นรถมันไม่ได้เยอะมาก ทะเบียนรถก็จะไล่ๆตามวันที่ออก คุณศรีกรุงพอเห็นทะเบียนรถก็พอจะเดาออกว่ารถคันนี้ออกปีไหน เดือนอะไร ก็เลยรู้กำหนดวันประกันขาด ลูกค้าก็มักจะถามว่า แล้วคุณมีอะไรทำไมผมต้องซื้อกับคุณ คุณศรีกรุงก็เลยตอบตรงๆว่าผมถูกกว่า เพราะประกันในยุคนั้นมาพร้อมกับไฟแนนซ์ทำให้บวกราคาสูงได้นั่นเอง จึงทำให้ราคาประกันรถของคุณศรีกรุงถูกกว่า แม้ volume จะน้อยนั้นคุณศรีกรุงก็เริ่มหาทีมงาน และแบ่งค่านายหน้าให้จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็เปิดบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ แต่แล้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็มีคนเพ่งเล็งหาว่าคุณศรีกรุงไปตัดราคาเขา เวลาไปส่งงานบริษัทใดๆก็ตาม มี หกสิบสอง บริษัท ปฏิเสธไปแล้ว ห้าสิบหก บริษัท เหลือแต่บริษัทที่พอร์ตไม่ใหญ่มาก ใช้เวลาร่วม สองถึงสาม ปี กำลังจะท้อจะเลิกแล้ว แต่ก็มีลูกค้ารถใหญ่ซื้อพรบจำนวน สามร้อย ฉบับ นั่นจึงทำให้ศรีกรุงโบรกเกอร์ เป็นโบรกเกอร์ประกันภัย อันดับต้นๆของประเทศไทย เวลานี้คุณศรีกรุงระลึกเสมอว่า หากพ่อแม่เขารวย วันนี้เขาคงเป็นคนขาลีบ ที่นอนติดเตียง แต่ด้วยความสู้ชีวิตนี่แหละ จึงทำให้มีแรงไปไหนต่อไหน และมีพลังจิตที่แข็งแกร่งในการช่วยเหลือผู้อื่น